สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอปเงินออนไลน์นะครับมีชื่อว่า Bucksify นะครับอ่ะโอเคในส่วนของแอปนี้เนี่ยมันก็มีการอัปเดตมาใหม่นะ ในส่วนคะแนนเช็คอินประจำวันเนี่ย มันต้องทำแบบสอบถามนะครับถึงจะได้นะครับรับทุกชั่วโมงเนี่ยมันก็ไม่นับให้นะ แล้วก็การรับทุกชั่วโมงเนี่ยมันมีจำกัดรับได้แค่วันละ 5 ครั้งนะครับสุ่มของผมเนี่ยแล้วแต่เลเวลนะแต่ของผมเลเวล 97 ละ ก็คือสุ่ม 5 คะแนนถึง 48 คะแนนนะครับได้ค่อนข้างน้อยนะ ในส่วนของเช็คอินประจำวัน แบบสอบถามก็ทำไม่ผ่านนะครับถ้าได้อีกชุดหนึ่งน่าจะได้เช็คอินประจำวันอยู่นะ มันจะได้ 300 คะแนนนะครับถ้าเช็คอินประจำวัน ก็แต่ละวันเนี่ยลุ้นเหมือนกันนะครับมีเมื่อวานที่ทำได้ 5,000 คะแนนนะ วันนี้เนี่ยก็ต้องลุ้นอีกละ แล้วผมเช็คอินต่อเนื่องมา 434 วันแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างเศร้าเหมือนกันนะถ้าหลุดไปเนี่ย อันนี้เนี่ยรับทุกชั่วโมงเนี่ยมันจำกัดนะครับ ในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ ก็จะได้ 10% เหมือนเดิมนะแต่ว่าคะแนนเนี่ยได้ค่อนข้างยากหน่อย เลเวลเนี่ยก็ค่อนข้างอัพยากอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวดูแบบสอบถามก่อนเผื่อมันมีเข้ามาถึงมันปิวก็ยังโอเคยังได้ 31 คะแนนนะ แต่ว่ากลัวมันไม่มีไม้แหละ ถ้าไม่มีแบบสอบถามเข้านี่คือจบเลยนะครับ ผมก็ไม่ทำต่อเนี่ย ก็ต้องรอลุ้นแบบสอบถามแต่ละวันอีก คือลุ้นเนี่ยผมเสียดายก็คือ เช็คอินประจำวันมาปีกว่านะ เดี๋ยวดูก่อนมีตัวไหนที่เราพอทำได้หรือเปล่าเนี่ย น่าจะได้โหลด Offer Toro นะครับ ดูก่อน ถ้ามีแบบสอบถามตัวใหม่มาเนี่ยก็น่าจะโอเคอยู่ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมทำหมดแล้ว มีตัวนี้นะครับยังไม่เคยทำ เดี๋ยวโหลดไปก่อน Offer Toro นะครับ ติดตั้งไป คือแต่ละวันเนี่ยต้องมาลุ้นอีก โอ้โห เอา เข้าตัวไหนแล้วเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวเข้า Bucksify นี่ต่อ มีตัวไหนอันนี้ Shopee ของ Shopee เนี่ยผมเปิดไปแล้วแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยก็ทำไปละ คือทำแทบทั้งหมดนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยยังนะ เอาไว้วันใหม่แล้วกัน คือไม่งั้นเนี่ยเราไม่ได้ quest แน่นอนนะครับ เราต้องหาเผื่อไว้ก่อน โหลดเสร็จหรือยังวะเนี่ย 119 เมกนะครับเพิ่งได้ 46% นะรอไปก่อน ค่อนข้างลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวดู BitLab ก่อนเผื่อมันเข้ามาอีก คืออันนี้เนี่ยผมก็เข้าเช็คเรื่อยๆนะ แต่รับทุกชั่วโมงเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เข้ามานะครับ เพราะว่า มันจำกัดแค่ 5 ครั้งไง ก็ โห เดี๋ยวดูเรทการถอน 100 ก่อน อันนี้ 2,700 เอ้ย 27,850 นะครับ เรท ยังขาดอีก 5,000 คะแนนนะครับ ถึงได้ถอนนะ ลุ้นเหมือนกัน อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมทำภารกิจก่อน รอมันโหลดเสร็จก่อนนะ ก็ต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับ อ่ะ โอเค มาละ อ่ะ เดี๋ยวผมไป เข้าแอปแล้วก็เปิดดีกว่า เอาชัวร์ๆ คะแนนอาจมันจะเข้าช้านะครับ Offer Toro อ่ะ เข้ามา อ่ะ เปิดไป อันนี้เนี่ยก็เปิดแอปไปนะครับ อ่ะ ก็เปิด Open ก็อาจจะใช้เวลา 2-3 นาทีนะครับ กว่าคะแนนจะเข้านะ โอเค ก็ประมาณนี้เราก็เสร็จแล้ว ก็รอคะแนนเข้าอย่างเดียว อ่ะ ก็รอลุ้นไปด้วยกันนะครับ หลายคนน่าจะเจอปัญหาแบบผมนี่แหละ นี่เลย รอตัวนี้อย่างเดียวเลย อ่ะ โอเค ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ